She wish you all the best.
You're watching Beyond Walk and Talk TV.
Mabuhay, Philippines!
นะครับผมมาทำกิจกรรมกันนะครับที่งาน Sunkist Up
วันนี้สวมบทเป็นทั้ง งานศิลปะ
ช่างก็จิตรกรหนึ่ง
จิตรกรหนึ่งบาร์เทนเดอร์อีกหนึ่ง
จิตรกรหนึ่งบาร์เทนเดอร์อีกหนึ่งครับ
เป็นไงบ้าง
ก็เป็นงานแบบน่ารักน่ารักนี่แหละครับให้เราได้มีinteract กับแฟนๆครับผมแล้วก็มีการ paint แก้วกันด้วย แล้วก็มีทำเครื่องดื่มด้วยครับ
เป็นไงฮะเครื่องดื่มที่ชงมารสชาติได้
เครื่องดื่มก็คือเป็น
แบบ
Sunkist Sky นะครับผมเป็นนม Sunkist นี่แหละ original นะครับผมผสมกับน้ำอัญชันครับแล้วก็มีตัว cube ที่มันทำมาจากไอตัว Sunkist ด้วยครับผมเป็นรสชาติไทยครับ
ก็เพิ่มรสชาติไปเนาะ
เพิ่มรสชาติไป
มีโอกาสเจอกับแฟนๆที่เป็นผู้โชคดีในภายในงานด้วยเป็นไงบ้าง
ครับ ครับ ดีใจครับดีใจดีใจทุกครั้งที่ไม่ได้มาเจอแฟนๆนะครับผมทั้งผู้โชคดีตรงนี้ด้วยแล้วก็แฟนๆทุกคนที่อยู่ตรงนี้เลยครับผมก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอกันเพราะว่าช่วงนี้เหมือนเราก็ทำงานแบบว่างานถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะครับผมก็ได้มีโอกาสกลับมาเจอแฟนๆ นๆก็คิดถึงมากๆครับ
ค่ะถามถึงรสชาติของ Sunkist หน่อยค่ะพี่พีแบบชอบรสไหนเป็นพิเศษอะไรเงี้ยไหม
ชอบรสไหนล่ะฮะจริงๆพี่ชอบเป็นตัว original อยู่แล้วที่เป็นนมแบบนมพิสตาชิโอนะครับผมแล้วก็อีกอันหนึ่งที่พี่ชอบคือเป็นรสช็อกโกแลตครับ
อ่า ค่ะ อืมฝากเลยแล้วเนาะอ่ะฝากเลยค่ะ
ฝาก แฟนแฟนสำหรับแฟนแฟน Sunkist
ได้ครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ Sunkist นะครับทั้ง 5 รสชาติเลยนะครับผมก็สามารถไปซื้อกันได้นะครับที่ 7-Eleven ครับ
โอเคค่ะน้องพีพี เอาประโยคที่พูดเมื่อกี้ก่อนเกิด
พี่ไม่เชื่อ
อุ้ยอะไรวันนี้กลับมาก่อน
พี่ไม่มันไม่จริง
เมื่อกี้ ไม่จริงอะไรอะไรไม่จริงอะไรโสดอะไรยังไง
อะไรจริง ความโสดไม่มีอยู่จริงเหรอเอาความโสดไม่มีอยู่จริงเหรอ
เออ
ไม่หนูก็พูดไปเรื่อยไง
เรื่อย
อ๋อ test ไมค์ใช่ไหม
หนูก็พูดไปเรื่อย test เป็นการ test ใหม่ครับผม
ค่ะช่วงนี้เดี๋ยวจะได้กลับมาขึ้นเวทีปลายสัปดาห์นี้เป็นไงบ้างอะโชว์ของเราที่จะมีพี่เป๊กแล้วก็มีพี่กระแตด้วย
ครับ ครับผมก็ดีใจมากๆครับเหมือนทางแม่ปุ้ยครับผมเขาก็ติดต่อมาผ่านทางผู้จัดการพีอะไรเงี้ยว่าอยากให้พีไปโชว์รอบ
ค่ะ
final อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเรายินดีอยู่แล้วก็เป็นอีกเวทีหนึ่งที่เคยพูดตั้งแต่ตอนแบบ2
ค่ะ
ปีก่อนอะไรเงี้ยอยู่แล้วว่าแบบเออถ้าเรามีโอกาสเราก็อยากไปเวทีนี้ครับ
ค่ะ อืมแล้วแบบมันเหมือนแบบกลับมาอีกครั้งก่อนหน้านี้ที่แบบว่าเอออาจจะแบบไม่ได้ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอกลับมาอีกครั้งแล้วแบบเออมันยังไง
ครับ ดีใจครับดีใจก็ก่อนหน้านี้ที่เป็นอันนั้นก็จะเป็นอีก part หนึ่งแยกไป
อีก part หนึ่งใช่
คนละ part กัน
ก็จะไม่เกี่ยวกับ
ใช่
part นี้นะครับผม part นี้ก็จะเป็น
อ่า
part การแข่งขันแบบ
ใช่
ปกติอยู่แล้วอะไรเงี้ยซึ่งเราอ่ะพี่ตัวเพลงพี่ก็ดูแล้วดูอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะ อ่า ค่ะ
รอบนี้ก็เหมือนแบบได้ไปลุ้นกับทุกคนด้วยหน้างานเลย
เออ
เตรียมอะไรไปโชว์ก่อน
เออโชว์ของพี่จะเป็นยังไงบ้าง
โชว์
<laughs> ก็เป็นเพลงใหม่แล้วกันที่ไม่เคยร้องอะไรเงี้ยคิดว่าแฟนๆนางงามทุกคนน่าจะชอบเพลงนี้กันอยู่แล้ว
เพลง อ่า
เป็นเซอร์ไพรส์สักกันเลยไปรอดูในโชว์ก็ได้
จะมีโชว์แบบ collab กับคนอื่นไหมหรือว่าเป็นโชว์เดี่ยวหรือว่าอะไรครับพี่พี
เออ collab กันไหม
ตอนนี้เราส่งคนไปรับเสื้อผ้าเราแล้วที่ต่างประเทศเรียบร้อยแล้ว
อ่า
อ่าเพราะว่าพี่กระแตเขาก็แบบมาเบอร์แรงเราก็จะแบบไม่ได้
มาเต็ม เรายอมไม่ได้แต่เราเต้นให้เขาไม่ได้
เออ
แต่ได้ยินพีพีร้องเพลงลูกทุ่งไหม
เคยฟังเพลงพี่กระแตครับผม
อ่า
โอเคอ่าเรื่อง fan meeting แล้วกันเนาะก่อนหน้านี้ที่จะแบบว่าไป
ครับ
ในอีกหลายๆประเทศค่ะเป็นยังไง
ครับผม ก็ตอนนี้มีทั้งหมดเพิ่มอีกประมาณ4ที่4 สถานที่นะครับผม 4เมืองก็จะมีโอซาก้านะครับมีโตเกียวมีที่โซลแล้วก็มีมะนิลานะครับก็เป็น
สี่เมืองสี่เมือง ค่ะ
BKPP Asia Fan Meeting ครับ
จะเป็น
ก็ครับ
อ๋อพี่ก่อนลูก
อ่ะ
ก็เนี่ยเดี๋ยวไว้กับบิวกิ้น
จะเป็นราวที่ครั้งสุดท้ายของสำหรับทัวร์เอเชียหรือเปล่าสำหรับแบบนี้
ยังครับยังจริงๆก็จะมีอีกอันนี้ก็จะเป็นแค่เฟส2นะครับเฟส2ครับผมก็เดี๋ยวก็จะมีอีกในอนาคตหน้าๆครับ
แต่ว่า
มันอาจจะเป็นแบบแฟนที่แบบได้มาจากต่อยอดจากการที่เราไปเทศกาลดนตรีที่ญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้ด้วยไหมที่แบบว่าเขาเรียกร้องแบบอยากจะเห็นแบบเราทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย
พี่ว่าจริงๆแฟนๆแต่ละที่อะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะมีกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ คิดว่ามาจากแฟนๆที่ไปดูตรงนั้นไหมก็อาจจะมีบางส่วนมาด้วยครับผมคิดว่าน่าจะได้เจอทุกคนพร้อมๆกันครับ
อ่า ตาราง ลงวันอะไรอย่างนี้ยากไหมคะทั้งเราทั้งพี่บิวกินอะไรอย่างเงี้ย
บิวกิ้นเขาแบบฮอตไงช่วงเนี้ยเขาก็ไม่ค่อยมีคิวให้หนู
เออ อุ้ย
อะไรนะ ไม่น้อยใจหรอก
อ่า
พูดเฉยๆ
อ่า
ฝากบอกเขาด้วยแล้วกันนะ
อ่าแต่ช่วงนี้เจอกันบ้างหรือยังก่อน
เอารถไปคืนเขาแล้ว
เอาจริงเหรอ
เอารถไปคืนเขาแล้ว
อ่ะยังจะพูดเรื่องรถแล้วถามเรื่องรถถ้าไม่อยู่จะไปสลับรถกันใช้อ่ะพี่
ก็จริงๆพีอยากลองรถของเขาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าวันนั้นแบบเขาอยู่ใกล้ๆพอดีอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าขับรถมาเปลี่ยนกันได้ไหมขอเอามาลองหน่อยอะไรเงี้ย
คือเรามีแผนเป้าหมายยังไงที่จะอยากจะลองรถของเขา
คืออยากลอง feeling มากกว่าอยากรู้ว่าแบบมันแบบขับยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
อยากจะเปลี่ยนรถ
คนลิ้นชักนิดหน่อย
อ่าเจออะไร
อ่าเจออะไร
ก็ไม่เจออะไร
แต่ก็สบายใจที่เราได้แบบเปิด
ครับผม
แต่จริงๆได้ขับไหมพี่บอกหลังจากเปลี่ยนรถกันแล้วก็พี่ไปต่างประเทศเลยนะอะไร
โอ้ ใช่ครับผมขับจริงๆขับไปสองสามรอบเองครับสองรอบเอง
อ่า
ครับผมก็คือขับกลับวันนั้นที่เอามาแล้วก็ขับอีกวันหนึ่งก็น่าจะวันงานที่ได้ไปเจอทุกคน
อ่า สมรรถภาพรถเขาเป็นไง
ก็ดีนะครับรถเขาก็ดี
เออ
เขาก็บอกอยู่ว่าแบบเหมือนรถเขาก็แบบฝากก็แบบใส่ถุงมือด้วยนะขับรถเขาอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าแบบเหมือนพวกอะไรเขาทำมาจากหนัง Alcantara ไงครับเขาไม่อยากให้มันแบบเป็นรอยอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราก็ไม่ได้เกรงอะไรในการขับรถของเขา
เฉยๆอยู่แล้ว
เออ
ขูดมาด้วยนิดหน่อย
อ่า
อ่า แล้วเราเปลี่ยนคืนไปแล้วเราเป็นไงบ้างกลับมาแล้วสภาพแล้วเราเป็นไงบ้าง
เขาโอเคครับเขาดูแลรถพี่อยู่แล้วครับผมจริงๆพี่ก็ไม่ได้ขูดอะไรเยอะแล้วมันอาจจะมีแบบ step บ้างนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็น่ารักไงเขาก็ไม่ว่า
แบบนี้พอได้ลองไปขับแล้วมี plan ไหมจะถอยอะไรอย่างนี้เป็นรถเดียวกันกับเขา
ไม่มีตังค์แบบเขาสิ
อ่า
ก็ให้เขาซื้อให้เขาล่ะ
เออนั่นแหละต้องขอเขาแล้วล่ะ กับความสำเร็จอีกก้าวหนึ่ง
ครับ
brand ambassador ของบาลอง
ครับผม
เป็นไงบ้างพี่ปีสำหรับ
ดีใจครับ
ความสำเร็จอันนี้
ดีใจมากๆครับคือจริงๆโปรเจกต์กับทาง Balenciaga เนี่ยเราคุยกันมาแบบ นานมากๆแล้วอะไรเงี้ยซึ่งตัวแบรนด์ติดต่อมาแบบได้สักครึ่งปีแล้วครับผมแล้วก็สัญญาอะไรต่างๆอะไรเงี้ยที่จริงเราก็เริ่มไปก่อนที่จะ announce ด้วยนะครับก็เริ่มไปสักพักหนึ่งแล้ว
เราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างพี่ในการเป็น brand ambassador ให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ดีใจมากกว่าคือจริงๆเตรียมตัวยังไงพี่ว่า เราก็พยายามหาลุคใหม่ๆมั้งครับหมายความว่าเราพยายามนำ Balenciaga มา matching ในแบบที่เป็นตัวเราอยู่ในนั้นด้วยอะไรเงี้ยซึ่งพี่รู้สึกว่ามันมีความหลากหลายมากในตัวแบรนด์นี้แล้วก็พี่รู้สึกว่าความพิเศษอะไรหลายๆอย่างแบบ detail หรือว่าสิ่งที่มันอยู่ในชุดนั้นอะ story ของมันอะไรเงี้ยรู้สึกว่าสิ่งนี้มันพิเศษมากแล้วก็พอเขาติดต่อมาก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้ร่วมงานกับทาง Balenciaga
ที่พี่
ว่าคนไทยคนแรกมันอิมแพค
คนไทยคนแรกเหรอครับจริงๆพี่ว่า มันก็ คือดีใจมากกว่าที่แบบเหมือนเขาก็เลือกเราด้วยเขาก็มองเห็นเราด้วยแล้วก็ เราก็คิดว่าแบบจริงๆเหมือนศิลปินไทยหลายๆคนนะครับไม่ใช่แค่พีนะครับหมายความว่าจริงๆแล้วแบบตอนนี้เหมือนคนกลับมาโฟกัสที่แบบตัวแบบศิลปินเมืองไทยเยอะมากๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบ งานของเราหรือว่าการเป็น T-pop ไม่ว่าจะเป็น T-pop หรือว่างานซีรีส์อะไรเงี้ยความพิเศษต่างๆที่มันรวมอยู่ตรงนี้มันทำให้ ข้ามไปอีกแบบ step หนึ่งแล้วหมายความว่ามันไม่ใช่แค่คนในเอเชียแล้วที่เห็นสิ่งนี้เลยให้เกียรติและยอมรับกับสิ่งนี้อะไรเงี้ยมันลามไปแบบมัน
มันเป็น global แล้ว
ใช่มันไป global แล้วอะไร ก็รู้สึกว่าเราดีใจมากๆที่เราเป็นส่วนหนึ่งของวงการบันเทิงไทยแล้วกันที่แบบมีส่วนผลักดันตรงนี้ด้วยแล้วก็ทำให้เขาเห็นด้วยครับ
เหมือนอย่างในเรื่องแฟชั่นเมื่อกี้หลาย ๆ คนเขาก็ให้พีเป็นแรงบันดาลใจ เพราะว่าแบบเขาทำให้เขาลุกขึ้นมาแบบกล้าแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็ดีใจครับดีใจที่เหมือนทุกคนก็ลองเราเป็นแรงบันดาลใจอย่างเงี้ยเราก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจริงๆตัวพี่เองพี่ก็รู้สึกว่าสำหรับแฟชั่นสำหรับพี่ก็ยังมองว่ามันคือการที่พี่ enjoy กับมันหมายความว่าพี่จะใส่ในแบบที่พี่อยากใส่พี่มีชุดที่แบบเรารู้สึกว่าแบบเราเดินออกจากบ้านแล้วเราจะ comfortable ด้วยเราจะรู้สึกว่าแบบเรามั่นใจด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วสิ่งนี้มันสามารถ inspire คนอื่นได้พี่ก็ดีใจมากๆ
อย่างกับการร้องเองพีมีแนวคิดหรือมีแนวอะไรที่ผสมผสานระหว่างพีพีกับการร้องให้เข้าด้วยกันให้เป็น match เข้าด้วยกันให้มันนำเสนอออกมา
แบบลอง represent ออกมาแบบเป็นยังไง
ก็พี่ว่าจริงๆมันก็คือชุดอย่างที่บอกครับชุดเขามีหลากหลายมากๆอะไรเงี้ยพี่ว่าเราเลือกในสิ่งที่เราคิดว่าเรามั่นใจที่จะใส่มากกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็เรามองว่าจริงๆแล้ว Balenciaga เนี่ยมันมี story ที่มันน่าสนใจมากๆไม่ว่าจะ detail ต่างๆอะไรเงี้ยคือ เราคนอาจจะเห็นว่าเอ้ยเสื้อตัวนี้เป็นแบบอุ้ยทำไมมันขาดขาดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแบบ detail การทำจริงๆหรือว่าเทคนิคที่จะทำสิ่งนี้มันยากมากๆแล้วก็สิ่งที่เขาทำออกมาได้แบบมันดูแบบน่าค้นหาแล้วมันดูน่าตื่นเต้นมากๆ
อ๋อจะมี
ก็หลายๆด้านนี่แหละครับผมก็จะไปโฟกัสแบบก็เดี๋ยวเดือนหน้ามีเพลงปล่อยด้วยค่ะ ต้นเดือนหน้าครับ
การทำงานกับเขาเนี่ยเดี๋ยวพี่จะต้องออกไปสู่ global มากขึ้นไม่ไปต่างประเทศไปงานแฟชั่นโชว์แต่ทั่ว
ก็จริงๆได้มีโอกาสร่วมงานกันแล้วครับผมก็หลังจากที่อย่างภาพที่ทุกคนเห็นที่เป็นภาพ portrait อะไรนะครับก็หลังจากที่ดูแฟชั่นโชว์เสร็จเลยพี่ก็ขึ้นไปถ่าย portrait เลยแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีผลงานออกมาเรื่อยๆกับทาง Balenciaga ครับ
เมื่อกี้พูดถึงมาแล้วเพลงใหม่ที่กำลังจะมายังไงครับสำหรับเพลงนี้พี
ครับ ก็เพลงใหม่ที่กำลังจะมาก็จะเป็น ซิงเกิลที่3นะครับผมสำหรับในอัลบั้มที่จะเป็น5
ค่ะ
EP เป็น1 EP เอ้ย EP ที่มี5เพลง
เพลง
ครับผม
มีอัลบั้ม
เนี่ยนี่เพลงที่ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเพลงที่ 3แล้วครับ
เพลงนี้จะเป็นยังไงพี
ก็จะเป็นเพลงแบบเศร้าๆนิดหน่อย
พอมีเพลงเข้าต้องหลายคนรุ่นพระเอก MV แล้ว
พระเอก MV เหรอครับ
พระเอก MV
ไปรอลุ้นกันก็คนใกล้ๆตัวนั่นแหละครับ
หลายคน
ดิวแล้วเรียบร้อยใช่ไหมพระเอก
ดีลเรียบร้อยถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว
หลายคนคาด หลายคนเดาว่าอาจจะเป็นน้องนายอะไรอย่างเงี้ย
ใครคือเนาะไม่รู้ปวดหัว
ปวดหัวทันที
รอติดตามแล้วกันนะผมอยากให้เป็นเซอร์ไพรส์มากกว่า
แล้วทำไมถึงแบบเป็นเพลงเศร้าอะไร
จริงๆใน EP คือพี่ต้องการจะแบบพูดถึงหลาย ๆ มุมมองของตัวพี่เองด้วยครับไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่องความรักเรื่องแบบอะไรก็ตามอะไรเงี้ยในชีวิตเรารู้สึกว่าเออมันชีวิตเราคนเรามันก็มีหลาย part อะไรเงี้ยพี่ก็เลยอยากจะเสนอให้ครบทุก part 5 part นะครับ
ก็คือนะ EP นี้จะมีห้าอารมณ์หรือห้ามือห้า
ใช่ก็จะเป็น 5 เพลง5ลง
โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
น้องเก็บ insert แป๊บนึงครับ มีงานนี้แหละที่หนูได้แบบ
แต่ที่เราบอกว่าน่าจะเป็น
มาเก็บร้อน
Mula dito sa Bangkok, Thailand, ako si F. Francisco at ito ang Beyond Walk and Talk TV.
Hi, Beyond Walk and Talk. Hi, bye. I love you.
Please watch Beyond Walk and Talk.
Please watch Beyond Walk and Talk.
Thank you.
Again, maraming salamat po sa
สวัสดีครับแฟนๆชาวฟิลิปปินส์ครับผมบอยปกรณ์ครับผม
Hi everyone, it's Miss Universe 2015 Pia Wurtzbach, and I'm inviting you to watch Beyond Walk and Talk.
Mabuhay,
Hi, Beyond the Walk and Talk. Nice to meet you.
Hi there, Beyond Walk and Talk.
Mahal kita.